โอ้ยน่าเหี้ยมากเลย โอ้ยน่าเหี้ย โอ้ยน่าเหี้ยมาก แม่น่าเหี้ยมาก แม่ดูดิ หน้าดำอ่ะ แม่เปลี่ยนไฟใหม่ได้ไหมอ่ะ หนูไม่อยากเอาไฟนี้เลยอ่ะไฟสีขาวมันทำให้หนูหน้าดำอ่ะ โอ้ยน่าเหี้ยมาก โอ้ยตัวมันเหมือนแบบ เหมือนมันหมูแตกอะพี่ ชงนมก่อน <laughs> เฮ้ยบุษบาเมื่อวานแกทำฉันกลัวเลยนะ ฮะ สวัสดีค่ะ เฮ้ยน่าเหี้ยมากไม่ดอกฟันหล่ออีก อ้าวน่าเหี้ยแล้วฟันหล่อหาที่ไหนไม่ได้แล้วเนี่ยดีจ้าสวัสดีนะคะแม่เทพหายไวๆนะคะขอบคุณค่ะ โอ้ยน่าเหี้ย เหี้ยฟันหล่อด้วย แม่ โอ้หนูอยากจะได้แบบว่า โลชั่นแบบ ทำให้หน้าหนูแบบแจ่มใสอะแม่ เพื่อนๆคะสวัสดีค่ะวันนี้ก็ มาทักทายนิดนึงนะคะนะหลายคนบ่นว่าคิดถึงแม่เทพอ่ะก็เลยแบบ วันนี้นะ ก็เลยแพร่ภาพสดสักนิดนึงนะคะตอนนี้คุณแม่เทพอยู่ดีกินดียังไม่เสียชีวิตนะคะ <laughs> แม่ห้ามพูดอะไรนะ มองหน้าใช้สายตาอาฆาตได้สามารถปาของได้แต่ห้ามตะโกนด่าเด็ดขาดเดี๋ยวแม่เหนื่อยเดี๋ยวแม่เหนื่อย เพื่อนๆแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวกี้จะชอบแหย่แม่ไงเดี๋ยวพอแหย่แม่เสร็จละเดี๋ยวแม่ก็จะตะคอกด่าหนูหนูกลัวไง หนูกลัว เอาเป็นว่า หนูจะวางของอันนี้นะคะให้แม่นะ เกิดแม่ไม่พอใจหนูแม่สามารถหยิบปลาได้เลย นะคะ เพื่อนๆคะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงคุณแม่เทพนะคะเพราะเนื่องจากคุณแม่เทพอาจจะแบบไม่ไหวแต่ แม่ แม่โห แม่เดี๋ยวค่อยปาก็ได้ใจเย็นๆสิเพื่อนๆดูสิแม่เทพแข็งแรงแล้วแม่เทพแข็งแรงแล้ว แม่เทพปาเนี่ยใส่นุกอ่ะเพื่อนๆแม่เทพก็ทำลายลูกกตัญญูกตเวทีอ่ะโอ้สวัสดีค่ะคิดถึงจังเลยใช่ไหมคะผมติดตามแม่ <laughs> พี่เมื่อกี้แม่เทพอ่ะเขาทำลายลูกกตัญญูกตเวทีอ่ะเออลูกกตัญญูกตเวทีอ่ะทำได้ยังไงอ่ะ ใจร้ายนะเพื่อนๆก็โยนไปเลยสิ <laughs> เพื่อนๆรอแป๊บนึงนะเพราะว่า นุกเป็นห่วงแม่เทพ เป็นห่วงแม่เทพมากเลย เพราะว่าบางทีอ่ะแม่เขาอยากจะด่านุกมาตั้งนานแล้วไงแต่เขาด่านุกไม่ได้พี่ๆเข้าใจปะนุกก็เลยต้องวางพวกอุปกรณ์อะไรนิดนึงให้เขาได้แบบว่าระบายอารมณ์อ่ะพี่ช่วงนี้แบบคุณแม่เขาเก็บกดไง คือเขาเหนื่อยเขาด่าไม่ได้อะพี่แล้วนุกก็ชอบแด่แย่แกแล้วแกก็จะแบบมุนงุนหงิดอ่ะงุนหงิดอ่ะคือสะสมมาตั้งแต่ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแม่เทพสะสมตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วพี่ๆวันนี้นุกกี้อ่ะจะชงนมนะคะวันนี้นุกกี้จะมาแสดงความเป็นลูกกตัญญูกตเวทีอ่ะเอ่อให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะว่าการดูแลคนป่วยอ่ะเป็นอย่างไรและยิ่งคนป่วยคุณแม่เทพเนี่ยบอกจริงนะ อันตรายมากอันตรายมากบอกจริงพอไม่พอใจ เอ อาร์ เอ อาร์ ก็ตีทำอย่างนั้นนุกเป็นผ้าคีริ้ว สวัสดีค่ะคิดถึงโอ้โหพี่ขอบคุณดวงดาวหนึ่งร้อยดวงนะคะขอบคุณดวงดาวทุกๆคนเลยวันนี้นุกแบบว่าเฮ้ยน่าเฮี้ยมากเลยอ่ะแต่นุกก็ไม่เคยสวยทุกวันนะสักนุกก็ไม่เคยวันก็ไม่มีวันไหนที่นุกสวยเลยนะ เออน่ารักค่ะขอบคุณมากๆวันนี้นุกกี้จะชงนมให้คุณแม่ อยากให้พี่ๆไปให้กำลังใจนุกนะคะว่าการที่นุกกี้เป็นลูกกตัญญูกตเวทีอ่ะ ต้องทำยังไง <laughs> ช่วงนี้มีความสุขเพราะว่า ไปเช็คมา ตอนแรกเราคิดว่าโอ๊ย แม่กูจะรอดหรือไม่รอดเนี่ยแม่กูจะเสียชีวิตหรือเปล่าวะ ตอนแรกเราคิด <laughs> สรุปเพื่อนๆคุณหมอบอกว่า <laughs> ค่ามะเร็งอ่ะลดลงรู้ไหมค่ามะเร็งจำได้เลย ค่ามะเร็งจำได้เลยว่าอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าเกือบสาม แต่นุกจำตัวเลขไม่ไม่แน่ชัดนะคะแต่รู้ว่าอยู่ที่สองร้อยกว่าเลยวันนี้คุณหมอเขาบอกว่าค่ามะเร็งลดลงคุณพี่เหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบโอ้ยตายแล้วนุกใจชื้นเลยคุณพี่จริงๆอ่ะบอกตรงเลยนะ ต้องขอบคุณพวกพี่ๆนะคะเพื่อนๆผู้ติดตามทุกคนที่อยู่ที่นี่นุกที่ขอกราบขอบคุณมากแล้วขอบคุณลูกค้านะคะที่ช่วยเหลืออุดหนุนสินค้าให้นุกได้มีเงินน่ะมารักษาคุณแม่เทพให้คุณแม่เทพรอดชีวิต <laughs> ล้อเล่นนะคะเพื่อนๆอาจจะแบบแอบแย่แม่และแย่แม่บ้างอะไรบ้างนะนุกเหงานะปกติเนี่ยเวลานุกด่านุกพูดอะไรทีนึงนะ แม่เสียงแม่ก็ต้องมาแล้วอ่ะช่วงนี้อาจจะเหงาไปนิดนึงนะคะพี่ต้องเข้าใจนะคะว่า คุณแม่เทพเขาไม่สบาย คุณแม่เทพเขาไม่สบาย แต่นุกกี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะพี่พี่ลองนึกดูนะ คนเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอ่ะ คืออาการเป็นแบบนี้หรอยังนั่งเล่นโทรศัพท์ได้ยังนั่งแบบหน้าตาสดใสเนี่ยมันมันใช่ไหมอะพี่มันใช่ไหมนุกเชื่อเลยนะพี่นะว่าโลกเนี้ยมันกลัวความสุข มันกลัวกำลังใจว้ายตายแล้วขอบคุณดวงดาวมากเลยค่ะคุณพี่ขาโอ้โหดาวเยอะมากเลยอะดาวเยอะจริงๆขอบคุณมากๆเลยค่ะดาวพี่ฟิรดาพี่ขอบคุณนุกขอบคุณมากๆเลยนะนุกขอบคุณแทนคุณแม่เทพนะเนื่องจากคุณแม่เทพเขาพูดไม่ได้นะคะคุณแม่เทพเขาพูดไม่ได้นะคะรอให้คุณแม่เทพมีเรี่ยวแรงกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนนะคะขอบคุณจริงๆคุณพี่ อ่ะพี่พี่คะวันนี้นุจี้จะมาแสดงความเป็นกระต่ายยุกตะความเป็นลูกกตัญญูกตเวตี้อ่ะ กูบางทีกูก็ขี้เดียดคำพูดกูเหมือนกันนะเนี่ยอ้าวกูพูดเลยแม่จ๋า องค์หญิงเหล็กองค์หญิงพัดเหล็กมานี่เลย วันนี้นุกกี้อ่ะ องค์หญิงพัด ทำไมอ่ะ เพื่อนๆคุณแม่เทพเขาไม่ยอมให้นุกแสดงความเป็นลูกกตัญญูกตเวตี้อ่ะ นุกจะชงนมให้แม่กินอย่างเพื่อนๆเห็นว่านุกอ่ะดูแลแม่อย่างดีอ่ะ แม่เทพเขาหงุดหงิดนุกอีกแล้วอ่ะ ถ้านุกตอแหลเมื่อไหร่แม่เทพเขาจะขยักขยงนุกอย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่นะนุกขอวางโทรศัพท์ให้มันแบบตรงตรงมุมไหนนิดนึงนะคะ แม่เทพแม่เทพเขากำลังมีความสุขกับ เอาน้ำเหรอแม่ เอาอะไรอ่ะ อ๋อน้ำเอาน้ำเทเหรอ แม่เทพกำลังเรียนภาษาใบ้อยู่นะคะอ๋อหมายถึงว่าล้างใช่ไหมคะโอเคค่ะคุณเข้าใจแล้วคุณแม่ พี่ๆคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ อ่ะมาแล้ว ขอนั่งข้างๆแม่ได้ไหมอ่ะ ขอนั่งข้างแม่ได้ไหมคะ เพื่อนๆลูกรักแม่มากอ่ะ ขอให้แม่เทพหายไวๆนะคะแม่เทพสู้ๆนะคะหนูชอบครอบครัวนี้มากเลยเฮ้ยเพื่อนๆแม่เต้น เพื่อนๆดูดิ แม่กำลังมีความสุขนะคะ อ่ะเต้นเลยเต้นยกนี้หนึ่งเออโยกให้เพื่อนรู้หน่อยว่าแม่เทพแข็งแรงนะคะเพื่อนๆแม่เทพอาจจะไม่มีแรงพูดนะคะพี่ๆไงก็ต้องขอขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะรอให้แม่เทพแบบว่าแข็งแรงอีกสักนิดนึงก็คงจะได้พูดได้ด่ามันเร็วนี้แหละค่ะ นะคะพี่ๆ แม่ก็ดูนุกทางนี้สิแม่จะไปดูนุกทางวิดีโอทำไมอ่ะ แม่อย่าไปดูทางนู้น อ่ะเพื่อนใหม่ แม่คะเดี๋ยวนุกกี้จะมาฟีสนมเพื่อนๆนุกกี้อ่ะ ทำไมอ่ะ แม่อ่ะแม่นุกรู้ว่าแม่เขิน <laughs> ยังไม่กินเหรอ จะกินตอนไหนอะแม่หนูเป็นห่วงแม่ต้องขอจับมือหน่อย ขอจับมือหน่อยเร็ว เรามาแสดงความสามัคคีกันแม่ เพื่อเพื่อแฟนคลับ <laughs> แม่เขาอยากขยงหนูกับเพื่อนๆแม่น่ารักนะฟินๆนะจ๊ะขอบคุณมากค่ะแม่ป่วย แม่แม่กินเยอะๆได้จ้าพี่ขอบคุณมากๆแข็งแรงไวๆนะคะเนี่ยอีบุษบาเมื่อวานทำนุกต้นนุกกลัวมากเลยนุกตกใจอย่างแรงเลยอะเพื่อนๆนะคะตอนนี้แม่เทพไม่มีแรงพูดนะคะ รักแม่มาก นะขอแหมแก้มหน่อยดิ เพื่อนๆรอแป๊บหนึ่งนะแม่เขาดื้อกับนุกอะ ถอยหน่อยบุษบาวันนี้ฉันฉันจะจัดการกับองค์หญิงพัดเหล็กฉันก่อนนี่ หันหน้าถึงแม้ว่าแม่จะพูดกับนุกไม่ได้แต่แม่ฟังได้ แม่นุกรักแม่มากนะ นุกอยากจะบอก ออกสื่อโซเชียลแฟนคลับให้เขาได้รับรู้ว่านุกรักแม่มาก
สบายดีจ้า
ฉะนั้นแม่นุกขอกอดแม่โชว์สื่อหน่อยได้ไหม
อันนี้ พวกอาบน้ำแล้วเด้อ อันนี้พวกอาบน้ำแล้ว
เพื่อนๆคะ
อาบน้ำมาก็เช็ดหน้า
ในเมื่อว่าแม่เขาไม่กอดใช่ไหม
เนาะค่ะเนาะเช็ดหน้าด้วยโทนเนอร์หรือว่าล้างเครื่องสำอางนู่นนี่นั่นเนาะค่ะผู้ใด
นี่ เพื่อนๆเฮ้ย
ผู้ใดมีก็ใส่ผู้ใดมี
เฮ้ยองค์หญิงพันเหล็ก
ก็ใส่อันนั้นเนาะค่ะ
ว่าไงคะปิดก่อน องค์หญิงพันเหล็ก องค์หญิง องค์หญิง
ล้างหน้า
องค์หญิง เพื่อนๆดูแม่
ล้างเกลี้ยงๆเด้อ
เพื่อนๆองค์หญิงพันเหล็ก เขาก็ แม่ เพื่อนๆดูกับกิริยาของคุณแม่นะองค์หญิงพันเหล็ก อ่ะวันนี้เอาไป วันนี้เอาไปห้าพันก่อน แม่แม่กอดกอดกอดหนูหน่อยแม่ โอเคค่ะแม่ค่ะอ่ะเอาไปห้าพันก่อนโอเคนะองค์หญิงพันเหล็กเดี๋ยวแต่นุกขอยืมก่อนสองพัน นุกขอเงินก่อน เฮ้ยแรงมีว่ะ เพื่อนๆอ่ะกอดอีกฟอดหนึ่งเดี๋ยวให้ห้าพันขอกอดอีกรอบนึงเดี๋ยวให้อีกห้าพัน กอดอีกรอบนึง โทรไปหาแฟนนี่นี่เขายิ้มยิ้มให้แฟนคลับด้วยยิ้มก่อนยิ้มยิ้มเออน่ารักอ่ะแล้วก็กอดนุกโชว์แฟนคลับด้วยแล้วก็ทำแบบ mini heart อย่างนี้ได้ไหม โอเคนะ พี่หนูเสียอีกหมื่นหนึ่งนะ โอเคนี่พูดไม่ได้นะแต่ลิทธิฤทธิ์เยอะมาก โอเคแม่ อันนี้ค่ะกอดกอดนุกอีกทีกอดนุกโอ้ยรักมาก mini heart เพื่อนๆ mini heart แคปภาพให้นุกหน่อยได้ไหมพี่พี่ แคปภาพให้นิดนึงนะคะ กูยอมองค์หญิงพันเหล็กกูอุ้ยแม่อย่าพึ่งดิ ขอแป๊บนึงเดี๋ยวนุกยืมห้าพันก่อน โหแป๊บนึงดิแม่อย่าเพิ่งทำกับนุกอย่างนี้สิโห โอเคค่ะพี่พี่ก็ให้แม่เขาได้ยิ้มได้มีความสุขแบบว่าหัวใจสูบฉีดนิดนึงนะคะหัวใจได้พองโตนะมึงเหลือเท่าไหร่หรือว่าในอีดอกกู พอแล้วนะ ได้หมื่นหนึ่งแล้วค่ะพี่ โอเคค่ะ เงินจำนวนนี้นุกก็ต้องขอบคุณพวกพี่ๆด้วยนะคะ ที่อุดหนุนสินค้านะคะนุกให้นุกได้มีเก็บมีใช้นะคะแล้วมาให้คุณแม่เทพนะคะ ขอบคุณมากๆเลยอ่ะแม่มากินนม ถึงเวลาไม่ได้หนูแม่ฟีดไม่ได้เพราะแม่มือบวม ทำไม เว้ย คืออะไรมันนี่ขอ ขอยืมห้าพัน หนูขอยืมห้าพันได้ไหม ขอห้าพันกลับบ้าน ขอห้าพัน เออกุ้งเดี๋ยวกุ้งมันมาเอามาก่อนห้าพัน เอานมมาฟีดเลย ทำไมอ่ะหนูจะทำให้แม่แม่เห็นไหมเพื่อนๆ คือคุณแม่เขาจะทำเองเขาไม่อยากให้นุกทำให้เพราะว่าเขาอยากกินเองไงเข้าใจอยู่แล้วแม่เขาอยากช่วยตัวเองแต่หนูอยากจะโชว์ให้เพื่อนๆดูอ่ะแม่ว่าหนูเป็นลูกกตัญญูกตเวทีอ่ะ อ่ะเดี๋ยวหนูป้อนนมให้ให้อีกสองพัน อ่ะให้ห้าพัน ให้หมื่นหนึ่ง อุ้ยทำไมอ่ะพอแล้วเหรอโอ้ไม่โลภใช่ไหมวันนี้ไม่โลภ วันนี้แม่ไม่โลภนะคะแม่ขอหมื่นหนึ่งค่ะแม่บอกหมื่นหนึ่งพอแล้วนะคะหายไวๆนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณแม่เทพเป็นอะไรอะคะเออเป็นมะเร็งนะคะเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายค่ะนะคะแต่ว่างงเหมือนกันระยะสุดท้ายทำไมหน้ายังสดใสอยู่เนาะเพื่อนๆดูสิดูหน้าคุณแม่สิยังสดใสจริงๆอยู่นะคะนุ้งยังตกใจเลยอะขนาดคุณหมอที่จุฬาภรณ์พี่ๆรู้ไหมไปถึงหมอตกใจหมอยังบอกว่าเฮ้ย ตอนที่ ที ซี สแกนมาแพร่ไปถึงกระดูกสี่จุดเข้าไปถึงปอดหัวใจแล้วนะคะแล้วก็เข้าที่ต่อมน้ำเหลืองทุกจุดเลย สรุปหมอยังบอกว่าเอ๊ะแต่ทำไมวันนี้หน้าตาคุณแม่เหมือนสดใสขึ้นนะคะแล้วพอไปตรวจค่ามะเร็ง ได้ผลออกมาพี่ค่ามะเร็งลดลงอืมหมอตกใจเลยหมอบอกว่าเออเออดีมากเลยค่ะคุณแม่คุณป้าเก่งมาก พี่คะนุกขอให้กำลังใจพี่ๆคนพี่ๆหรือน้องๆหรือใครก็ตามนะคะที่มีญาตินะคะมีคุณพ่อคุณแม่ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งนุกบอกเลยนะว่า กำลังใจเนี่ยแหละดีที่สุดค่ะนะโลกนี้มันกลัวความสุขขอบคุณพวกพี่ๆที่แนะนำนุกมาอีกทีนะคะนุกเชื่อแล้วค่ะว่าความสุขเนี่ยแหละ มันทำให้มะเร็งอ่ะ หายไปจริงๆมันกลัวโรคนี้จริงๆ <laughs> อะไรแม่ นุกเป็นคนดีใช่ไหม อ่ะพูดคุยกับแฟนคลับคุยกับสาวบ้านอะไรจะพูดว่าไง นุก กับแม่เรารักกันแล้วนอนด้วยกันสองคน อะไรอ่ะทำไมอ่ะ เอาใหม่ พี่แม่แม่นุกของเอ่อนุกเอ่อเราไม่เป็นโควิดนะคะฉันนุกขอเปิดหน้ากากนะเพราะนุกหายใจไม่ค่อยออกเมื่อกี้แม่คุยกับแฟนคลับว่าไงนะเอาใหม่ดิทำใหม่ นุก แม่ เรานอนด้วยกันสองคนเรารักกันมากอ๋ออ๋อ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> คุยเอาใหม่เอาใหม่ นุกกับแม่เราจะนอนหมายถึงเงี้ยเหรอแม่ ใช่ไหมคะแล้วไงต่อ เร็วๆพูดก็พูดมาสิเดี๋ยวนุกจะคุยกูจะแปลภาษาใบ้ให้แฟนคลับได้รู้ บอกว่า พูดเลยว่าอะไร
กูอยากตาย
<laughs> ทำไมแม่อยากตายเพราะอะไร
กูเบื่อมึง
กูเบื่อ โอเคเพื่อนๆคะแม่เขาบอกแม่อยากตายเพราะแม่เขาเบื่อนุก แม่ห้ามตายเราไม่ได้คนดีแม่เราตายไม่ได้ แม่เข้าใจไหมเขายังไม่ให้แม่ไปแม่ยังต้องอยู่กับนุกอีกนานเลย
มีซองเปล่า
มีอะไรนะซองทำอะไร ทำอะไร
กูจะใส่บาตรทุกเช้าใจมาก
อ๋อมีซองมีมีอ๋อแม่เพื่อนเพื่อนแม่อยากทำบุญแม่บอกว่ามีซองป่ะแม่แม่ยกมืออย่างนี้แม่บอกมีซองป่ะได้ได้ได้หนูหาซองให้ นี่ค่ะแม่ซอง
แลกแบงค์ร้อยไว้ให้แม่หน่อย
ได้ได้ แม่บอกว่าอะไรนะทำภาษาใบ้แม่ไม่ต้องพูดเดี๋ยวมันเหนื่อยแม่พูดว่าอะไร
แลกแบงค์ร้อย
อ๋ออันนี้เอาเงินให้นุกขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่
แลกแบงค์ร้อยโอเคเดี๋ยวไปแลกให้โอเคจ้ะเพื่อนๆคะ สู้ๆนะคะหายไวๆนะคะคุณแม่เทพขอบคุณมากๆค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคนขอโทษด้วยค่ะคลิปนี้อาจจะไม่เด็ดสถิติเหมือนครั้งแล้วแล้วเมื่ออดีตนะคะเพราะว่าคุณแม่เทพป่วยนะคะยังพูดไม่ค่อยไหวนะ ให้คุณแม่เทพได้พักนะคะแต่นี่คือมาถ่ายก็คืออะไรไงให้ได้เห็นเนาะเห็นเพื่อนๆคิดถึงคุณแม่เทพกันก็เลยอะมาถ่ายนิดนึงให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะนะให้เพื่อนๆได้เห็นตอนนี้คุณแม่เทพยังไม่มีแรงพูดนะคะแต่ยังมีแรงแบบสื่อสารโดยการแบบบอกนิดๆหน่อยๆได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหายไวๆนะคะขอบคุณพี่คะขอบคุณทุกดวงดาวเลยขอบคุณทุกดวงดาวจริงแม่ขอบคุณเพื่อนๆที่ สี่พัน ดวงดาวแล้วเนี่ยจะได้เป็นค่ายารักษาพยาบาลคุณแม่เทพนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากแม่ขอบคุณด้วยนะคะพันหนึ่ง
อืม แลกแบงค์ร้อย
อ๋อแลกแบงค์ร้อยเอามาให้นุกหมดเลย
ใส่บาตรวันเก้าวันเก้า
โอเค
เก้าวันเก้าร้อย
แลกแบงค์ร้อยใส่บาทเก้าวันวันละร้อยโอเคใช่ไหมและอีกร้อยหนึ่งให้นุก
อืม
โอเค
ซื้อ
ซื้อ นม มาม่า
ยาไม่ไม่
ซื้อ
ยาคู
ยาคู
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งเอาแล้วไม่เหลือให้นุกเลย
นะ
เพื่อนๆคะเมื่อกี้ นุกแม่ได้ส่งสารแม่บอกว่าเงินพันเนี้ยแม่สั่งให้นุกไปแลกแบงค์ร้อยเก้าใบและอีกร้อยหนึ่งให้ซื้อยาคูจะใส่บาตรทั้งหมดเก้าวันนะคะแล้วให้นุกบ้างไหม เฮ้ยแม่ทำไมแม่เป็นคนแบบนี้องค์หญิงพันเหล็ก ฮะทำไมองค์หญิงพันเหล็กทำอย่างนี้ องค์หญิงพันเหล็ก องค์หญิงพัดเหล็กร้ายมากเลยอ่ะเพื่อนๆนะคะขอบคุณดาวเจ็ดสิบห้าดวงนะคะแม่เทพสู้ๆเร็วๆนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะคุณแม่คุณพี่ทุกๆคนขอให้แม่หายไวนะคะขอบคุณค่ะแม่แม่ ยังไงวันนี้ก่อนที่เราจะไปขอบคุณแฟนคลับหน่อยเนาะว่าที่เขาช่วยเหลือแม่และขอบคุณลูกค้าทุกๆคนที่เขาอุดหนุนสินค้าคุณแม่ด้วยและคุณนานุกด้วยทำให้นุกมีเงินมารักษาแม่แล้วตอนนี้แม่ก็กลับมาแบบแข็งแรงมานิดนึงแบบเปราะนึงแล้วขอบคุณนะคะ อะไรนะ
ขายโทรทัศน์เอาแฟนคลับเลย โทรทัศน์ไม่ได้เชียร์
โทรทัศน์ อ๋อเพื่อนๆคะแม่เขามีของจะมาขายขายโทรทัศน์ แม่ มาเราไม่ได้ถึงขนาดนั้นไม่ต้องขายทรัพย์สมบัติ
ไม่ไม่มีแล้ว
มีอ๋อแม่มีแล้วแม่จะขายโทรทัศน์
แม่เข้าใจว่าเครื่องนั้นมันเสีย แม่ก็เลยซื้อใหม่
อ๋อ อ๋อแม่เขาบอกว่าจะมีโทรทัศน์มาขายเพื่อนๆหนึ่งเครื่องนะคะเพราะแม่เข้าใจว่านึกว่ามันเสียแล้วแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เสียถูกไหมนะคะแม่จะมาขายจะขายเท่าไหร่คะ
ขายพันเดียว
พันเดียวอ่ะลูกซื้อต่อ อ่ะ โอเค ขอบคุณค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากๆเลยนะคะเพื่อนที่อุดหนุนโทรทัศน์ของคุณแม่เทพนะคะ แม่จะไปขายทำไมมันยังใหม่อยู่
อืม
ขอบคุณมากๆเลยค่ะจะขายโทรทัศน์แล้ว ค่ะขอให้แม่เทพหายไวๆนะคะหายไวๆพี่พี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนะนะแม่เทพก็ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยนี่นี่นี่คนกดหัวใจเยอะเลยแม่ไม่มีแรงนะเพื่อนๆจะขายโทรทัศน์เครื่องไหนวะ
อืมต้องด่าเยอะ อืม อืม
อ๋อแม่มีแรงเออแม่มีแหงซองมีแหงค่ะเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆขอให้แม่เทพหายไวๆนะอุ้ยมีคนอวยพรแม่หมดเลยเห็นไหม พี่ๆคะแม่เทพเขาอ่านหนังสือไม่ออกและถ้าให้นุกตามอ่านทุกคอมเมนต์ก็อาจจะตามอ่านได้ไม่หมดพี่ๆกดหัวใจรัวๆให้แม่เทพหนูเห็นหน่อยได้ไหมเนี่ยเนี่ยอย่างน้อยหัวใจจะต้องขึ้นหน้าโทรศัพท์เพราะคุณแม่เทพอ่านหนังสือไม่เป็นนะคะอ่านไม่ออกเพราะว่าไม่ได้เรียนหนังสือนะคะ ปู่ย่าตายายเคยส่งแล้วก็ไม่ยอมเรียนหนีไปเที่ยวเล่นน้ำวัดกับผู้ชาย นะคะเออก็เลยกลายเป็นว่าอ่านหนังสือไม่ออกกดหัวใจรัวๆให้แม่หนูหน่อยได้ไหมเออให้แม่หนูได้เห็นเห็นไหมเนี่ยคนรักแม่เยอะขนาดไหนนะ ฮะฉะนั้นแม่จะตายไม่ได้จะทิ้งพวกเขาไม่ได้ รู้ไหมเราต้องอยู่เนาะพี่ๆเนาะแม่เทพต้องอยู่ต้องอยู่อีกนานด่าลูกอีกนานสร้างเสียงหัวเราะให้กับเพื่อนๆอีกนานเห็นเห็นไหมแม่ดูดิขอบคุณเพื่อนๆหน่อย เอ้ยหัวใจมาแล้วเว้ยเอ้ยขอบคุณค่ะ โอเคค่ะพี่พี่ยังไงแค่นี้ก่อนนะคะ ให้แม่เทพได้พักผ่อนนะ เดี๋ยวนุกจะมาอัปเดตอาการอีกทีน่าจะเป็นวันที่สามกุมภานะคะ เดี๋ยวจะคอยโพสต์ภาพให้เพราะคุณหมอนัดอีกทีวันที่สามกุมภานะคะนะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ไงเดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังนะคะ ว่าอาการคุณแม่เทพเป็นไง คุณหมอบอกว่าขอทิ้งท้ายนิดนึงค่ะก่อนไป คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวคุณแม่เทพ อาการก็อาจจะดีขึ้นนะคะ การกินเองก็คงจะกินเองได้อีกไม่นานนี้นะคะ ไม่ต้องมานั่งฉีดสายเอ่ออาหารเข้าทางสายแบบนี้อีกแล้วนะคะ แต่ต้องรอหน่อยสักพักใหญ่ๆเลยนะ แล้วส่วนเรื่องการพูดคุยก็ต้องรออีกนิดนึงนะคะ ถ้ามะเร็งค่ามะเร็งมันลดลงมาอีกสักนิดนึง แม่เทพก็คงจะเริ่มพูดได้กินได้เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ ขอบคุณพี่ๆมากเลยนะคะ งั้นลาไปก่อนนะคะ แม่เทพสวัสดีเพื่อนๆหน่อยเร็ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอ้ยวันนี้หมดหนึ่งนะขอห้าพัน โอเค ไปแล้วค่ะพี่ๆบ๊ายบายนะคะ พี่คะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่รักคุณแม่เทพนะ ขอบคุณมากๆค่ะ